ก้มหัวมาเลย
ตบกูเรื่องอะไร
ฉันลูกพี่แก
เมื่อกี้ได้ยินไหมเนี่ย
อะไร
ถามว่าตบกูเรื่องอะไร นี่เกิดมาอายุ42แล้วพ่อกูไม่เคยตีกูสักเปี้ยหนึ่ง แต่มึงอ่ะเป็นใคร เดี๋ยวเปี้ยเดี๋ยวปะ
ไปลองฟังคำตอบมัน
ได้พี่ใหญ่ มึงจะไม่ก้มเลยไง
คนอย่างฉันเกิดมาไม่เคยก้มหัวให้ใคร เร็วๆฉันจะกลับ